Hey, two, three, four. สวัสดีนางฟ้าทุกคนในวันนี้ด้วยนะคะ หรือเปล่านะหรือเปล่านะรู้หรือเปล่าเขามองอยู่นะมองไปหาเธอมองจ้องเธอคงโดนสะกดโอ้ ฝันหรือเปล่านะคงไม่น่ารู้ว่าคนอย่างเขาคงมาเป็นตัวเธอถูกจับจองไปด้วยสายตา หากเขามีเวทมนต์ทำให้เธอประทับใจ ต่างกับฉันมีแค่ใจของเธอกรุณา จะควงเธอไปที่ใดใครคนอิจฉา เธอคือคนที่ใครหลายคนคิดว่านางฟ้า โปรดเธอนะช่วยมองที่หัวใจ ของฉันได้ไหม ถ้าเธอคือนางฟ้า ใครเคยบอกว่าตลอดนะเราเป็นคนของหัวใจกันไม่แพ้ใครก็เข้าใจเธอได้โปรดฟังแค่ให้เธอรู้แค่เธอเห็นเธอฉันเป็นของของเธอนะรอโอกาสสักวันหนึ่งใจสักคำ ไม่ได้ยินเลย จะควงเธอไปที่ไหนใครคนอิจฉา เธอคือคนที่ใครหลายคนคิดว่านางฟ้า โปรดเธอนะช่วยมองที่หัวใจของฉันได้ไหม ถ้าเธอคือนางฟ้า อ้าวเออจะโมโหฉันกับซึ่งตกก็ได้ละโว้ย
โวยสารมากมายไก่เก่งชะมัดเลยโอ้โห
ไม่มีรถยนต์โดยสาร
หากหัวใจฉันตกไม่มีอยู่ที่มาตรฐาน
ด้วยความเป็นชายค่ะไม่มี option
ชายค่ะ ออปชั่นเป็นที่งานเธอคุณก็แพ้ใคร
แต่
แต่
วาสนาก็
วาสนาก็เกินไปเพียงแต่น้องเธอมันไม่แพ้ชาย
สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ น่ารักจังเลย หากเขามีเวทมนต์ทำให้เธอประทับใจ ต่างกับฉันมีแค่ใจขอให้เธอกรุณา จะควงเธอไปที่ใด ใครคนอิจฉา เธอคือคนที่ใครหลายคนเรียกว่านางฟ้า โปรดเธอนะช่วยมองที่หัวใจ ของฉันได้ไหม ถ้าเธอคือนางฟ้า จะพบเธอคนที่ใดใครคนอิจฉา เธอคือคนที่ใครหลายคนเรียกว่านางฟ้า โปรดเธอนะช่วยมองที่หัวใจ ของฉันได้ไหม ถ้าเธอคือนางฟ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ลีนา Playboy Night Night มากเลยนะคะกับตะวันยังไม่ตกดินเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะโอ้ยหลายคนไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเลยเนาะตายแล้ว ยกมือคืออะไรมาครั้งแรกเหรอ ฮะมาหลายครั้งแล้วเห็นหน้าจนรำคาญแล้วแหละ สวัสดีค่ะน่ารักจังเลยทุกคนกินน้ำอัดลมคิวเวอร์ เขาไม่ยอมขายเหล้า เราไม่เอาเราไม่แสดงความขี้เมาออกมาให้เขาเห็นสิ วันนี้นะคะส่วนมากก็จะเป็น เพลงรักโลเวทีใหญ่มาก เอาจริงไม่ใช่แค่คนดูเหนื่อยนะคะ คนร้องไม่ก็เหนื่อยค่ะ ก่อนหนูจะเดินไปเดินมานะคะแต่ตรงนู้นบัตรถูกใช่ไหมคะ เขาจะเดินไปน้อยๆหน่อย นะแล้วจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้แล้วก็จะมีบัมบัมอยู่แถวๆนี้เยอะๆแล้วกันนะ โอเค สำหรับเพลง ต่อไปนี้นะคะก็เป็นเพลงรักหวานๆถือว่า มอบให้กันและกัน เนาะโอเคขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ แม้ว่าการ ตัดสินใจ ของฉันจะผิดพลาดมากสักเพียงไหนก็ไม่อาจ เปลี่ยนหัวใจ ไปจากนี้ หวานเยิ้มเลย ลองเล็งดูคนที่เล็งใครไว้ หันไปร้องให้เขาสักหน่อย ฉันรู้ ฉันรู้ ตั้งแต่วันที่ฉันนั้นมีโอกาสได้ใกล้เธอ หัวใจ ฉันเองก็รู้ดี เธอคือ คนนั้น คนที่ฉันไม่เคยคิดฝันว่ามีและเธอ และเธอก็ยืนอยู่ตรงนี้ แม้ว่าการ ตัดสินใจ ของฉันจะผิดพลาดมากสักเพียงไหนก็ไม่อาจ เปลี่ยนหัวใจ ไปจากนี้ ไม่ได้แล้วทุกอย่าง ใจของฉันนั้นรักเธอตั้งแต่เราได้พบหน้า สบสายตากันวันนั้น ห้ามไม่ได้แล้ว หัวใจ จะไม่ยอมปล่อยเธอให้ไปจากฉัน แม้ต้องเจ็บสักเท่าไหร่ แม้จะต้องแลกกับสิ่งใด ฉัน ยอม ไม่ได้ ใจของฉัน อ่าได้ได้ ห้ามไม่ได้แล้วหัวใจ จะไม่ยอมปล่อยเธอไปจากฉัน แม้ต้องเจ็บสักเท่าไหร่ แม้จะต้องแลกกับสิ่งไหน ฉันยอม